โรงเรียนมักกะสันพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ แปดร้อยสี่สิบหกทับสิบเจ็ด ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี กรุงเทพ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสุภาพรเทพสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนมักกะสันพิทยา นายจารุกรจรดล รองผู้อำนวยการโรงเรียนมักกะสันพิทยา และฝ่ายบริหาร สี่ กลุ่มบริหาร ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน นักเรียน สองร้อยสิบแปด คน จำนวน สิบสาม ห้องเรียน โรงเรียนมักกะสันพิทยา ได้รับรางวัลเสมาปอบสอ ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับผลการประเมินระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับผลการประเมินระดับดีเยี่ยม การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเข้ม โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง การดำเนินการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย และการพัฒนางานตามข้อตกลงการพัฒนางาน การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ โรงเรียนมักกะสันพิทยา น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติดังนี้ ข้อหนึ่งการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง สถานการณ์ปัจจุบัน ยึดมั่นในศาสนาที่ตนนับถือ มีความมั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน ข้อสอง พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักแยกแยะ สิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชั่ว และช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ข้อสาม มีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนมุ่งให้เด็กและเยาวชนรักงานสู้งานทำจนงานสำเร็จ มีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนทำงานเป็นและมีงานทำในที่สุด สนับสนุนผู้สำเร็จหลักสูตร มีอาชีพมีงานทำจนสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัว เช่นทักษะอาชีพช่างไฟฟ้า ช่างตัดผมช่างทำขนม เป็นต้น ข้อสี่ เป็นพลเมืองที่ดี การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน ครอบครัวสถานศึกษาและสถานประกอบการต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี การนำผล อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนอื่นๆ ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการสอนเสริมให้กับนักเรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น การพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนรู้ฝึกทักษะอาชีพ ช่างไฟฟ้า ช่างตัดผม ช่างแอร์ ช่างขนม กิจกรรมคัดแยกแลกเงินให้กับนักเรียน โดยนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง การศึกษาต่อและการมีงานทำ โรงเรียนมักกะสันพิทยา มุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับการศึกษา และฝึกทักษะอาชีพตามความถนัดและความสนใจ เพื่อให้นักเรียนสำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ทั้งในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนอย่างมีคุณภาพ การแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียน โรงเรียนมักกะสันพิทยา ดำเนินงานโครงการติดตามค้นหาเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคันเพื่อนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน เพื่อนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษานำโดยดรนิยมไผ่โสภา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต หนึ่ง ลงพื้นที่กำกับติดตามนักเรียนตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนได้จัดทำโครงการ โรงเรียนประจำพักนอน เพื่อตอบสนองโครงการพาน้องกลับมาเรียน สำหรับนักเรียนที่มีความจำเป็นจะต้องย้ายถิ่นฐานตามผู้ปกครอง จะได้มีที่พักระหว่างการเรียน โรงเรียนได้ดำเนินงาน โครงการตลาดนัดศูนย์รมส เพื่อให้นักเรียนที่มีผลการเรียนเป็นศูนย์รมส ได้ติดตามแก้ไขผลการเรียน ให้เป็นผลการเรียนปกติ โดยมีนักเรียนที่มีผลการเรียนเป็นศูนย์รมส เข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก การส่งเสริมการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนวิชา หน้าที่พลเมือง โดยทนายสมชาย แพจิต อาจารย์พิเศษ จัดการเรียนการสอนรายวิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทุกวันศุกร์ เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ ความเข้าใจในหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดี และทราบถึงกฎหมายต่างๆ ให้เป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต โรงเรียนมักกะสันพิทยา ได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สอง ดาว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาว เพื่อพัฒนาผู้บริหารครูและผู้เรียน ให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม ผ่านกระบวนการเรียนรู้แผนงานโครงการ กิจกรรมส่งเสริมความดีในรูปแบบต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาผู้ปกครองบุคลากรในชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมรูปแบบต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม ทำให้เกิดการเรียนรู้ถึงการทำความดี เพื่อนำไปสู่การพัฒนาและปรับเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์อย่างยั่งยืน มีการทำโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน ซึ่งสอดคล้องกับอุดมการณ์คุณธรรมของสพท นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมรูปแบบต่างๆ ผู้บริหารคณะครู นักเรียน ร่วมกิจกรรมตักบาตรทุกวันพฤหัสบดี จัดกิจกรรมค่าพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท การเข้าค่ายยุวชนคนคุณธรรม กิจกรรม Big Cleaning Day นักเรียนแบ่งพื้นที่รับผิดชอบทำความสะอาดตามคณะสี เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกรักษาสิ่งแวดล้อม และมีจิตอาสาในการทำความดีต่อสาธารณะ การตรวจหาสารเสพติด เนื่องในกิจกรรมวันยาเสพติดโลก โดยความร่วมมือระหว่างโรงเรียนมักกะสันพิทยา กับศูนย์สาธารณสุขสอง วัดมักกะสัน คณะผู้บริหารนำโดยผู้อำนวยการสุภาพร เทพสวัสดิ์ มอบรางวัลให้กับคณะครูนักเรียน ที่เป็นต้นแบบอย่างของการทำความดี เพื่อชื่นชมเชิดชูผู้ทำความดี และเป็นแบบอย่างแห่งการทำความดี การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนมีการประชุมร่วมกันวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ทุกฝ่ายจัดทำโครงการบูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน โดยการกำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนและกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรม สพท มีการสำรวจปัญหา สาเหตุและระดมความคิด เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหา แล้วจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดโครงการค่ายพัฒนาและส่งเสริม คุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา รวมทั้งการเข้าค่ายพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมค่ายลูกเสือ เนตรนารีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อให้นักเรียนสามารถปฏิบัติศาสนกิจตามศาสนาที่ตนเองนับถือได้อย่างถูกต้องเหมาะสม มีคุณธรรม จริยธรรม และมีค่านิยมที่พึงประสงค์ รวมทั้งการบูรณาการกิจกรรม คืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โดยครูผู้สอนทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน การปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น คาบพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมตักบาตรทุกวันพฤหัสบดี การทำงานกลุ่ม กิจกรรมมักกะสันปล่อยแสง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการทำโครงงานคุณธรรมของแต่ละห้องเรียน ที่นักเรียนได้ร่วมกันคิดและลงมือปฏิบัติจริงในการแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อให้เกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาบริเวณโรงเรียน ตั้งแต่บริเวณรั้วโรงเรียน สร้างสภาพแวดล้อมให้สะอาด ปลูกไม้ประดับให้ดูร่มรื่นสวยงาม รวมถึงสถานที่ที่ส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการลงมือปฏิบัติ ทำงานเป็นทีม มีการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา เดินแถวเป็นระเบียบ พูดจาสุภาพ เข้าเรียนตรงเวลา ส่งงานตรงเวลา รักษาความสะอาด รักษาสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะ ช่วยอนุรักษ์พลังงาน โดยมีการประเมินคุณธรรมเป้าหมายของนักเรียน โรงเรียนมักกะสันพิทยา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสาม จะเห็นได้ว่าโรงเรียนมักกะสันพิทยา มุ่งเน้นที่จะเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมแก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม อย่างมีคุณภาพต่อไปในอนาคต